สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชม เหรียญ ดีบุก รัชกาลที่ 9 10 สตางค์ปี 2493 นะครับ ให้เวลาเพื่อนๆ 3 วินาทีกดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน 1 2 3 กดหยุดเลยครับ ดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินแคปภาพครับ เอาไปขยายดูเองในมือถือที่หลังแบบนี้ได้นะครับ เหรียญพวกนี้ครับเป็นเหรียญหายาก ใหม่ UNC Unused Coin ไม่ผ่านใช้ เราต้องบันทึกภาพไว้ครับ เพราะถ้าคนรวยซื้อไปแล้ว เขาจะซื้อไปเก็บ แล้วเราเนี่ยจะไม่ได้เห็นอีกนะครับ คนรวยเขาซื้อไปเก็บใส่ลิ้นชักไว้เลย เขาไม่ได้เอามาโพสต์โชว์ให้เราเห็นความสวยงามของผิวประหลอดเต็มแบบนี้นะครับ มาดูกันเพื่อนๆ สวยมากๆเลยนะครับ และยิ่งมีแสงจากมือถือครับ แสงจากจอมือถือส่องขึ้นมา มันทำให้ภาพของเหรียญเนี่ยมันสว่างมีออร่าเห็นชัด แม้จะปิดไฟในห้องที่มืด ไม่ต้องเอาเหรียญเนี่ยไปส่องกลางแดด แล้วจะสะท้อนแสงสว่าง เพราะตอนนี้มันสะท้อนแสงสว่างจากแสงในมือถืออยู่แล้ว ภาพที่ถ่ายมา มันสะท้อนแสง พอเรามาดูมันก็เลยสะท้อนแสงนั่นแหละครับ เหมือนภาพดาราที่อยู่บนป้ายไฟโฆษณา เวลามีหลอดไฟอยู่ข้างหลังส่องมาปุ๊บ เสื้อผ้าก็สว่าง สีสันสดใส หน้าตาก็ มีออร่าเลย หน้าตาดาราก็สดใสมีออร่านะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กดติดตามช่องนี้คลิปหน้าผมจะนำเหรียญที่เก่ากว่าเดิมโบราณกว่าเดิมหายากกว่าเดิมแล้วก็ราคาแพงกว่าเดิม มาให้เพื่อนๆได้ชมกัน สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับไปแล้วนะครับ